สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องโต้ง วาไรตี้อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ หลังจากที่พวกเขานั้นครับได้รับชมคลิปจากช่อง YouTube สื่อของเกาหลีใต้ที่มีผู้ติดตามกว่า เก้าแสน คน โดยมีชื่อคลิปที่แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ไทยส่งเครื่องบินรบ F-16 โจมตีกัมพูชา ข้อตกลงสันติภาพที่ทรัมป์เป็นผู้ไกล่เกลี่ยกลับกลายเป็นเพียงกระดาษเปล่าโดยเนื้อหาของคลิปสรุปได้ดังนี้ครับ ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาซึ่งมีพรมแดนติดกัน ได้มีการปะทะกันด้วยอาวุธมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา เหตุการณ์ปะทะได้ทวีความรุนแรงกินเวลากว่า ห้า วัน หลังจากมีเหตุเรื่องของทุ่นระเบิดใกล้ชายแดน ทำให้ทหารไทยได้รับบาดเจ็บ สถานการณ์นั้นดูเหมือนจะมีความหวังครับ เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ได้เข้ามาไกล่เกลี่ยข้อตกลงหยุดยิงในช่วงการประชุมสุดยอดอาเซียนที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อปลายเดือนตุลาคม หลังจากนั้นทั้งสองประเทศก็ได้ถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่ชายแดน และเริ่มดำเนินการเก็บกู้ทุ่นวัตถุระเบิดตามข้อตกลง อย่างไรก็ตามเพียงไม่กี่เดือนข้อตกลงที่ทรัมป์เป็นคนกลางไกล่เกลี่ยก็เหมือนจะไม่มีความหมาย เมื่อทั้งสองประเทศกลับมาปะทะกันด้วยอาวุธอีกครั้งกองทัพไทยได้เริ่มปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ โดยระบุว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิง โดยกองทัพอากาศของประเทศไทยได้มีการส่งเครื่องบินรบ F-16 เข้าสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดกับกองกำลังภาคพื้นดิน เพื่อรับมือกับความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรง โดยมีรายงานว่าเครื่องบิน F-16 ของประเทศไทยได้โจมตีอาคารคาสิโนที่ถูกใช้โดยกองทัพของประเทศกัมพูชาโดยก่อนหน้าการโจมตีทางอากาศนี้เพียงวันเดียว ทั้งสองฝ่ายมีการยิงปะทะกันนานกว่า สามสิบ นาทีบริเวณชายแดน ขณะที่โฆษกกระทรวงกลาโหมกัมพูชาอ้างว่า กองทัพไทยเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน ทางกองทัพไทยก็ได้โต้แย้งว่า กองทัพกัมพูชาต่างหากที่ลุกล้ำและยิงก่อน ขณะที่ทหารไทยนั้นกำลังซ่อมแซมถนน จนทำให้ทหารไทยสองนายได้รับบาดเจ็บ และการปะทะก็ยังคงดำเนินต่อไป นอกจากนี้สื่อท้องถิ่นยังรายงานว่าทั้งประเทศไทยและกัมพูชากำลังระดมรถถัง ปืนใหญ่และระบบยิงจรวดหลายลำกล้อง เข้าสู่พื้นที่ใกล้ชายแดนอย่างรวดเร็ว ความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นและการใช้อาวุธหนักในครั้งนี้ ทำให้สถานการณ์กลับมาเป็นที่จับตามองของนานาชาติอีกครั้ง ซึ่งนี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆจากคลิปดังกล่าว และหลังจากที่ชาวเกาหลีใต้ได้เห็นคลิปนี้ครับ พวกเขาได้มาคอมเมนต์และแสดงความคิดเห็นเอาไว้มากมายเลยทีเดียว ผมเลยได้แปลแล้วก็เรียบเรียงมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้ท่านแรกครับได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องทำลายแหล่งอาชญากรรมนี้ให้สิ้นซาก คอมเมนต์ต่อมาครับฉันขอให้ประเทศไทยได้รับชัยชนะคอมเมนต์ต่อมาครับฉันอยู่ข้างประเทศไทยขอให้พวกคุณทำให้กัมพูชาได้รู้ว่าของจริงเป็นอย่างไร คอมเมนต์ต่อมาครับประเทศไทยทำได้ดีฉันได้ยินมาว่าพวกคุณกำลังซื้อ เค จี จี บี เพิ่มอีกหนึ่งร้อยลูก คอมเมนต์ต่อมาครับขอให้รุกคืบไปจนถึงกรุงพนมเปญเลยต้องทำสักครั้งเพื่อไม่ให้กัมพูชาเล่นตุกติกที่ชายแดนอีกอย่างไรก็ตามฉันขอภาวนาอย่างจริงใจให้กองทัพไทยได้รับชัยชนะ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาครับ ฉันขอเอาใจช่วยประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศที่เคยร่วมรบกับเราในสงครามเกาหลี ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้กล่าวครับว่ากัมพูชายั่วยุ ยู เอ็น ไกล่เกลี่ยกัมพูชายั่วยุอีก ยู เอ็น ก็ไกล่เกลี่ยอีกครั้งมันวนลูปแบบนี้ส่วนผู้ที่ถูกกระทำคือประเทศไทยและ ยู เอ็น นั้นก็เหมือนจะเข้าข้างแต่กัมพูชา คอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาครับฉันอยากให้ประเทศไทยชนะและกวาดล้างอาชญากรอาชญากรรมในกัมพูชาทั้งหมด ส่วนชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้กล่าวว่าฉันว่าเราควรสนับสนุนประเทศไทยให้สั่งสอนกัมพูชาให้หนักไปเลย คอมเมนต์ต่อมาครับฉันเป็นกำลังใจให้ประเทศไทย ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่าสถานที่เล่นการพนันหรือคาสิโนล้วนเป็นของกัมพูชาประเทศนี้กลายเป็นบ่อนพนันไปแล้วสินะจัดการให้หนักกว่านี้เลยไทยแลนด์สู้ๆชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์สั้นๆครับว่าถูกต้องพวกคุณทำได้ดีมากประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับฉันคิดว่าครั้งนี้ประเทศไทยควรสั่งสอนกัมพูชาให้หลาบจำเสียที ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาครับพวกเราอยู่ข้างประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับประเทศไทยคือพันธมิตรที่เข้าร่วมสงครามเกาหลี ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาได้แสดงความคิดเห็นครับว่าทำได้ดีมากประเทศไทยจงกำจัดอำนาจแห่งความชั่วร้ายให้สิ้นซาก ส่วนชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้กล่าวครับว่าฉันมาทำธุรกิจที่ประเทศไทยและอาศัยอยู่ที่นี่หลายปีตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมทางภาคใต้ของไทยเริ่มดีขึ้นแล้วกัมพูชาคงเห็นว่าไทยกำลังยุ่งอยู่กับน้ำท่วมเลยถือโอกาสยิงก่อนแต่ประเทศไทยนั้นรู้เรื่องการเคลื่อนกำลังทหารและปืนใหญ่ของกัมพูชาที่เคลื่อนไปยังชายแดนจากข่าวกรองอยู่แล้วมันเป็นแบบเดิมๆทุกครั้งคือกัมพูชายิงก่อนแล้วก็ไปป่าวประกาศกับประชาคมโลกว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มการกระทำของกัมพูชานั้นน่าหนามากและไร้สาระมากจริงๆส่วนชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่าคาสิโนกัมพูชาทั้งหมดควรถูกทำลาย คอมเมนต์ต่อมาครับกัมพูชาคิดจะทำอะไรอยู่กันแน่ คอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาฉันขอเป็นกำลังใจให้กับประเทศไทยเราควรให้การสนับสนุนประเทศไทย ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้กล่าวครับว่าประเทศไทยนั้นคงอดทนมานานมากแล้วประเทศไทยควรทำอย่างที่ควรทำจัดการให้พังไปเลย ส่วนชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่าฉันสงสัยว่าทำไมกัมพูชาถึงกล้าโจมตีไทยก่อนทั้งที่ไม่มีเครื่องบินรบแม้แต่ลำเดียวและไม่มีกองทัพที่มีประสิทธิภาพขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับฉันขอให้ประเทศไทยได้รับชัยชนะ ส่วนชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้กล่าวว่าฉันคิดว่าประเทศอย่างกัมพูชาไม่มีกำลังพอที่จะทำสงครามเสียด้วยซ้ำ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาได้กล่าวว่าประเทศกัมพูชาไม่มีเครื่องบินรบแม้แต่ลำเดียวพวกเขาคิดว่าจะชนะได้อย่างไร คอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาครับกัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มโจมตีก่อนไม่ใช่เหรอแต่กลับบอกว่าไม่ต้องการสงครามเต็มรูปแบบช่างเป็นอะไรที่ตลกจริงๆคอมเมนต์ต่อมาครับประเทศไทยทำได้ดีมาก ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้กล่าวว่าหากมีการต่อสู้เกิดขึ้นฉันหวังว่าประเทศไทยจะทำลายสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งหมดของกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านและธุรกิจของฮุนเซน ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า เมื่อพิจารณาความแตกต่างทางกำลังทหารแล้วกัมพูชาไม่มีทางสู้ได้เลย คอมเมนต์ต่อมาครับความจริงที่ชัดเจนคือกัมพูชาเป็นผู้รุกรานที่แอบวางทุ่นระเบิดต่อต้านบุคคลไว้บนเส้นทางลาดตระเวนของกองทัพบกไทยบริเวณชายแดน คอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาครับฉันหวังว่ากัมพูชาจะไม่ใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างในการเลื่อนสอบสวนคดีการลักพาตัวชาวเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมาครับประเทศไทยสู้ๆพวกเขาเป็นประเทศที่น่าขอบคุณที่เคยช่วยเหลือเราในสงครามเกาหลีไทยต้องชนะให้ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับอย่างไรก็ตามกัมพูชาจะทำสงครามได้อย่างไรในเมื่อไม่มีเครื่องบินรบแม้แต่ลำเดียว ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้กล่าวครับว่าฉันเสนอให้จัดหาอาวุธให้กับประเทศไทยเพื่อให้พวกเขาได้รับชัยชนะ คอมเมนต์ต่อมาครับฉันคิดว่าเกาหลีกับไทยควรเป็นพันธมิตรกันเพื่อกวาดล้างแหล่งอาชญากรรมทั้งหมดในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาครับฉันขอให้ประเทศไทยได้รับชัยชนะ ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้กล่าวครับว่าคาสิโนที่กองทัพกัมพูชาใช้กัมพูชานี่มันอะไรกันแน่เป็นแหล่งกบดานของอาชญากรรมเหรอ คอมเมนต์ต่อมาครับฉันเชียร์ประเทศไทยในหลายๆด้านกัมพูชาทุจริตและเป็นแหล่งเพาะอาชญากรรมกัมพูชากำลังเผชิญหน้ากับความอับอายไปทั่วโลกและสงคราม คอมเมนต์ต่อมาครับฉันขอสนับสนุนประเทศไทยอย่างจริงจังขอให้เกาหลีใต้สนับสนุนไทยเพื่อผลักดันกัมพูชาให้ล่าถอยไป ชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้กล่าวสั้นๆครับว่าฉันคิดว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายโจมตีก่อน คอมเมนต์ต่อมาครับฉันขอภาวนาให้ประเทศไทยได้รับชัยชนะ ส่วนชาวเกาหลีใต้ท่านต่อมาก็ได้แสดงความคิดเห็นครับว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะสนับสนุน เค ไนน์ และชุนมูให้กับประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับฉันรู้ว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ช่วยเหลือเราในสงครามเกาหลีเราควรสนับสนุนพวกเขาอย่างเต็มที่ คอมเมนต์ต่อมาครับถ้าไทยตั้งใจจริงฉันคิดว่าก็สามารถยึดพนมเปญได้เลยแหละ แล้วก็มาที่คอมเมนต์ชาวเกาหลีใต้ท่านสุดท้ายครับประเทศไทยต้องชนะถึงแม้ว่าสงครามนั้นไม่ควรเกิดขึ้นก็ตาม ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวเกาหลีใต้ ที่เราได้แปลแล้วก็เรียบเรียงให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ และถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆ ยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ